หมาพระอาทิตย์เต็มคูณ6 480พระอาทิตย์อีก พระอาทิตย์คูณ10 48,000กราบสวัสดีผู้ชมนะวันนี้ก็อยู่กับเกม PG เช่นเคย วันนี้มากับเกม Destiny Sun and Moon นะครับ ซึ่งเราเคยอัดกันไปแล้วรอบนึงเมื่อหลายวันก่อน วันนี้ผมมากับทุน 500 นะครับ เพราะว่าเมื่อวาน เล่นแตกไปเยอะก็เลยเหลือทุนแค่นี้ไว้ใช้ เรามาเริ่มต้นกันเลยครับกับเกมนี้ ผมจะเริ่มที่ bet 12 บาท กับ 30 auto spin มาความมั่นใจนะครับ เพราะว่าเล่นทิ้งไว้เยอะแล้ว มันไม่แตกสักที มันไม่แตกคลิปนี้มันจะไปแตกคลิปไหนล่ะ <coughs> ตัวคูณโผล่มาละ คูณ4ครับ ถ้ามีสัญลักษณ์พระจันทร์หรือว่าพระอาทิตย์มันจะได้ตัวคูณนะ ปกติแล้วทุกคนเล่นเบ็ดเท่าไหร่กันบ้างครับ น่าจะไม่อันนี้เนาะน่าจะไม่เยอะขนาดนี้หรอกปกติผมก็ไม่เล่นเยอะขนาดนี้หรอกทุน มา500เบ็ด12นี้ออกจะเกินหน้าเกินตาไปหน่อย มันจะ burn เงิน burn ทุนเราไวมากนะครับถ้าเล่น bet เยอะเกินไป scatter ออกมา3ตัวแล้วครับงานนี้มีหวังได้หมุนฟรีละจริงๆแบบรับประกันชัวร์ป้าบ ลุ้น scatter เพิ่มขึ้นครับจะได้แบบหมุนฟรีหลายๆรอบหน่อยโอเค3ตัวนะ ได้มา10หมุนถือว่าเป็น basic ของ หมุนฟรี ไป ตัวคูณเข้าเบิ่มๆเลยครับตัวคูณเข้าบ่อย แต่ยังไม่ชนะ สักบาทเลยนะ มาแค่ตัวคูณ ตัวคูณมาเยอะแล้วขอแบบชนะตัวแพงเลยได้ไหมทีเดียวจะได้แบบจบๆไป เหลือ2หมุนครับกับ79 บาทโบนัสที่ได้มา โอเคเพิ่มขึ้นนิดหน่อยครับ คูณเยอะนะเอาจริงตัวคูณมันขึ้นแบบรัวๆแต่ว่ามันไม่ค่อยชนะอดีตประเด็น มีแค่นี้แหละ639 บาทครับ เหลืออีก1หมุนฟรีนะแต่แบบไม่คาดหวังละ เฮ้ย แล้วไงเฮ้ยชนะอยู่ ได้พระอาทิตย์ครับ โอเคสรุปเราได้มา 1,500 นะไอ เข้าฟรีรอบนี้ได้มา 1,500 จะว่าไงดีวะมัน เข้าฟรีเบ็ด12 บาทเลยนะเว้ยได้มา 1,500 คุ้มไหมวะไม่รู้แต่ว่ากำไรมาแล้ว 2,000 แล้วครับ ทุนมา500นะ ยังไงต่อดีวะ มันคลิปมันจะสั้นไปมาผมต่ออีกหน่อยแล้วกัน จัดไปที่ bet 40ครับกับ30 auto spin กดเทอร์โบไปเลยให้มันจบๆให้มันจบๆที่รุ่นเรา แต่ว่าถ้าทุนผม ที่เอามา มันเริ่ม น้อยลงอ่ะผมจะหยุดนะทุกคนผมจะไม่ให้มันเข้าเนื้อละรอบเนี้ยวันเนี้ย เพราะทุนผมมีแค่นี้ไง เฮ้ย ก็พอได้อยู่แต่ตัวคูณน้อยเกินไปนะครับเมื่อกี้ ขึ้นมา900แล้วครับ เฮ้ย คาดว่าวันนี้จะสมหวังว่ะทุกคน คาดว่าวันนี้จะไม่แห้วแล้วครับ อันนี้ครั้งแรกนะรอบแรกที่ผมเติมเข้ามานะครับ500รอบแรกของวัน พอดียุ่งๆครับไม่ค่อยมีเวลาแบบได้มากดสักเท่าไหร่ก็เลยแอบแวะมาสัก ครู่หนึ่งนะ เติมเข้ามา500พอ โอเคไหลต่อลูก ไม่นะครับ ไม่นะ reset ตัวคูณนะครับถ้าแบบไม่ชนะต่อเนื่องเป็นปกติของเกมสล็อตแหละ ยกเว้นเราจะเข้ารอบฟรี bet 40ขอแบบเบิ่มๆหน่อยเพื่อนโอ้โหอะไรวะชนะแต่ละทีได้มา100 200เอ้ย เอ้ยมา 3,600 เฮ้ย 3,300 เฮ้ย เฮ้ยขึ้นมา 7,000 แล้วครับทุกคน บ้านี้ทุนมา500นะย้ำ ได้มา 7,200 แล้ว มา100เหี้ยกู รอดแล้วพรุ่งนี้มีเงินเล่นต่อแล้วโว้ย7,000 แล้วครับ 7,000 แล้วโอเคไปต่อไปต่อไปต่ออีก10หมุน10 auto หมาพระอาทิตย์เต็มคูณ6 480พระอาทิตย์อีก พระอาทิตย์คูณ10 48,000เหี้ย เอาดี เอาดี อุ้ยสัตว์เอ้ย12,000แล้ว ทุนมา500แตก12,000ในที่สุด บุญที่ได้สั่งสมมาก็แสดงผลเอาดี เหลือ7 auto spin นะครับผมจะปล่อยมันไหลไป ถือว่าแบบปัดเศษปัดเศษเผื่อได้เพิ่ม จะมาไหมวะไหลขนาดนั้นแล้ว ไหลต่ออีกนิดดิ โลภนะครับ12,000ควรพอแล้วนะ โอเคหมด auto spin ละผมว่าน่าจะพอแค่นี้เลยนะครับ 12,293 นะครับทุนมา500ตอนแรก bet ไปที่ bet 12 บาทนะครับแล้วก็พอเข้าฟรีผมก็มีทุนเพิ่มขึ้นมาเป็น bet 40นะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับทำ คลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้า